คุณเคยได้ยินเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับปลาที่สามารถว่ายน้ำเข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้หรือไม่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลา และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับปลาชนิดนี้กัน และปลาชนิดนี้มีชื่อว่า Candiru ปลา Candiru หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อปลาไม้จิ้มฟันหรือปลาแวมไพร์ ด้วยรูปร่างที่เล็กเรียวคล้ายกับปลาไหลและมีพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้ปลา Candiru กลายเป็นสัตว์น้ำที่เต็มไปด้วยปริศนาและความน่าสนใจ อย่างที่เราทราบกันดีว่าแม่น้ำอเมซอนนั้นเป็นมากกว่าแค่แม่น้ำธรรมดาธรรมดา มันคืออัญมณีแห่งความหลากหลายทางชีวภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลก เต็มไปด้วยพืชและสัตว์นานาชนิดที่แปลกตาและน่าทึ่งเช่นงูอนาคอนดา ปลาปิรันยา และอีกหนึ่งในผู้อาศัยที่น่าสนใจซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ก็คือ ปลา Candiru นั่นเอง แล้วทำไมปลา Candiru ถึงเลือกแม่น้ำอเมซอนเป็นที่พักอาศัยหรือเป็นบ้าน คำตอบนั้นง่ายมาก แม่น้ำอเมซอนคือภัตตาคารบุฟเฟ่ขนาดยักษ์ ที่มีอาหารให้เลือกมากมายสำหรับปลา Candiru โดยสัตว์น้ำหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ทำให้ปลา Candiru มีอาหารอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อย หรือแม้แต่เลือดของสัตว์อื่นๆ นอกจากอาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้วแม่น้ำอเมซอนยังมีสภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของปลา Candiru อีกด้วย น้ำในแม่น้ำอเมซอนนั้นมีอุณหภูมิที่พอดีไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป และยังมีพืชน้ำจำนวนมากที่เป็นทั้งที่หลบภัยและแหล่งอาศัยสำหรับปลา Candiru อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือการปรับตัวของ Candiru เองตลอดระยะเวลาแห่งการวิวัฒนาการปลา Candiru ได้พัฒนาตนเองให้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในแม่น้ำอเมซอนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่เรียวเล็กเพื่อให้สามารถแทรกตัวเข้าไปในที่แคบๆ หรือหนามแหลมคมที่ใช้ในการยึดเกาะกับเหยื่อ ลักษณะทั่วไปของปลา Candiru จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กและมีความยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตร เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้นเอง ลำตัวของปลา Candiru มีความยาวเรียวคล้ายปลาไหลทำให้มันสามารถแทรกตัวเข้าไปในที่แคบๆได้อย่างง่ายดาย ปลา Candiru ส่วนใหญ่มักจะมีสีใสหรือโปร่งแสงทำให้มองเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจนซึ่งเป็นการพรางตัวที่ยอดเยี่ยมเมื่ออยู่ในน้ำขุ่นหรือบริเวณที่มีพืชพันธุ์หนาแน่น ปลา Candiru มักจะกินเลือดและเนื้อเยื่อของสัตว์ประเภทอื่นเป็นอาหาร โดยส่วนใหญ่ปลาชนิดนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ประเภทที่มีขนาดใหญ่และประเภทที่มีขนาดเล็ก โดยทั้งสองประเภทจะมีการล่าเหยื่อที่แตกต่างกันออกไป ปลา CANDIRU ขนาดเล็กจะใช้วิธีการเกาะบริเวณเหงือกของปลาตัวอื่น จากนั้นพวกมันจะทำการกัดแล้วหมุนวนจนทำให้เกิดอุโมงค์ที่ลึกเข้าไปในเนื้อเยื่อ ซึ่งพวกมันสามารถเข้าไปในร่างกายของสิ่งที่มันกำลังเกาะและกัดกินจากภายในสู่ภายนอก ปลาประเภทนี้มักจะรวมตัวกันเป็นฝูง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะพบพวกมันหลายร้อยตัวอยู่ในซากศพ และพวกมันก็กำลังกินอาหารกันอย่างบ้าคลั่ง ปลา CANDIRU ขนาดใหญ่ ซึ่งพวกมันจะมีขนาดราวๆสิบนิ้ว เนื่องจากตัวที่มีขนาดใหญ่ทำให้การล่าเหยื่อของพวกมันแตกต่างไปจากปลา CANDIRU ขนาดเล็ก โดยพวกมันจะล่าเหยื่อด้วยการกัดอย่างรวดเร็วและฉีกเนื้อเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ การกัดของพวกมันนั้นจะมีความรุนแรงซะจนสามารถสร้างรอยเป็นวงกลมบนกระดูกของเหยื่อได้เลย แล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าทำไมปลา CANDIRU จึงถูกจัดอยู่ในประเภทปรสิต โดยทั่วไปแล้วปรสิตคือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยและกินอาหารจากสิ่งมีชีวิตตัวอื่นโดยไม่ให้ประโยชน์แก่เจ้าของร่างกาย และปลา CANDIRU ก็เข้าข่ายนิยามนี้เป็นอย่างดี ปลาชนิดนี้มีพฤติกรรมการกินเลือดของปลาชนิดอื่นๆเป็นอาหาร โดยมันจะว่ายน้ำเข้าไปในเหงือกของปลาและใช้ฟันที่แหลมคมกัดกินเนื้อเยื่อและดูดเลือด ซึ่งเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเหยื่อ การที่ปลา CANDIRU เข้าไปในร่างกายของเหยื่อทำให้เหยื่อได้รับบาดเจ็บ อ่อนแอหรืออาจติดเชื้อได้ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและการดำรงชีวิตโดยตรง แม้ว่าจะไม่ใช่ทุกครั้งที่ปลา CANDIRU จะอาศัยอยู่ในร่างกายของเหยื่อตลอดไป แต่การที่มันสามารถแทรกตัวเข้าไปในร่างกายของเหยื่อได้ ก็ทำให้มันสามารถเข้าข่ายการเป็นปรสิตอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้ปลา CANDIRU เป็นสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ พวกมันไวต่อสารบางอย่าง เช่น ปัสสาวะและเลือด เมื่อมีคนเปลือยกายลงไปอาบน้ำในแม่น้ำอเมซอน ปลา CANDIRU จะสามารถตรวจจับกลิ่นเหล่านี้ได้จากระยะไกล และจะรีบว่ายน้ำเข้าไปในแหล่งที่มาของกลิ่นนั้นทันที โดยขนาดลำตัวที่เล็กมากทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในช่องเปิดต่างๆของร่างกายมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นทวารหนัก ช่องคลอด หรือแม้กระทั่งท่อปัสสาวะของอวัยวะเพศชาย เมื่อเข้าไปอยู่ในร่างกายของเหยื่อแล้วปลา CANDIRU จะใช้ฟันที่แหลมคม ขบกัดและเกาะติดเนื้อเยื่อภายใน จากนั้นก็ปล่อยเอนไซม์ออกมาละลายเนื้อเยื่อและดูดกินเลือดเป็นอาหาร การถูกปลา CANDIRU เข้าทำร้ายอาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง ติดเชื้อ และอาจถึงแก่ชีวิตได้ในบางกรณี แม้ว่าเรื่องราวของปลา CANDIRU จะถูกเล่าขานกันอย่างแพร่หลาย แต่ความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของมันก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าปลา CANDIRU ไม่ได้มีความก้าวร้าวต่อมนุษย์มากอย่างที่คิด และการเข้าไปอยู่ในร่างกายของมนุษย์นั้นอาจเกิดจากความบังเอิญมากกว่าเป็นเจตนา อย่างไรก็ตามมีรายงานทางการแพทย์จำนวนหนึ่งที่ยืนยันว่า มีผู้ป่วยที่ถูกปลา CANDIRU เข้าทำร้ายจริง และได้รับการผ่าตัดเพื่อนำปลา CANDIRU ออกจากร่างกาย ก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในประเทศบราซิล ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของปลาชนิดนี้ แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ หากท่านใดมีโอกาสเดินทางไปยังประเทศบราซิล หรือพื้นที่ใกล้เคียงกับแม่น้ำอเมซอน ก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับปลา CANDIRU ให้ละเอียดก่อนลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ด้วยความเชื่อที่สั่งสมมาแต่โบราณและประสบการณ์ที่เผชิญกับความน่ากลัวของปลา CANDIRU ชนเผ่าพื้นเมืองในลุ่มน้ำอเมซอน จึงได้พัฒนาวิธีป้องกันตัวที่หลากหลาย ตั้งแต่การสวมชุดที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพื่อป้องกันไม่ให้ปลา CANDIRU แทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย การอาบน้ำเป็นกลุ่มเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การใช้พืชสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการขับไล่ปลา ไปจนถึงพิธีกรรมเพื่อขอความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้ว่าจะมีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับปลา CANDIRU มาอย่างต่อเนื่อง แต่ปริศนาเกี่ยวกับวงจรชีวิตของมัน ตั้งแต่การวางไข่ การเจริญเติบโต จนถึงอายุไข รวมถึงพฤติกรรมการกินอาหารที่นอกเหนือไปจากการกินเลือดและเนื้อเยื่อ หรือปัจจัยการกระตุ้นที่ทำให้ปลาชนิดนี้ตัดสินใจ เข้าไปอาศัยอยู่ในร่างกายของสัตว์อื่น ยังคงเป็นปริศนาที่ยังรอคำตอบ จากข้อมูลทั้งหมดทำให้เราหาข้อสรุปได้ว่า ปลา CANDIRU นั้นเป็นสัตว์ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความน่ากลัว แม้ว่าเรื่องราวของมันได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างช้านาน แม้ว่าความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของมันจะยังไม่ชัดเจน แต่ความหวาดกลัวที่มีต่อปลาชนิดนี้ก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของผู้คน การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับปลา CANDIRU อย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ชนิดนี้ได้ดียิ่งขึ้นและอาจนำไปสู่การพัฒนาวิธีป้องกันและควบคุมประชากรของปลา CANDIRU ได้ในอนาคต เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และความบันเทิงจากช่องพร้อมเหลาไม่มากก็น้อย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ